คาเฟ่ที่เรามาเปิดมุมใหม่ในวันนี้ เป็นคาเฟ่ที่ตั้งอยู่กลางอารี ที่ชื่อว่า CAFE VONDERVIC ค่ะ เจ้าของได้ renovate จากบ้านเก่า ให้กลายมาเป็นคาเฟ่แนว loft ดิบ เท่ แต่ยังคงกลิ่นอายของความอบอุ่น และเก็บวัสดุเดิมบางส่วนจากบ้านเก่าไว้ด้วย รับรองว่าที่นี่จะมีไอเดียให้กับคุณผู้ชมนำไปสร้างมุมใหม่ๆในบ้านของตัวเองแน่นอนค่ะ
ก่อนที่จะมาเป็น CAFE VONDERVIC นะครับพี่ก็เปิดร้านตัดสูทอยู่แล้ว ชื่อจิน VONDERVIC คราวนี้เนี่ยเราเริ่มรู้สึกว่าอยากให้แบรนด์เรามี character ที่หลากหลายมากขึ้น ก็เลยเริ่มรู้สึกว่าเราน่าจะเปิดเป็นลักษณะคาเฟ่เพื่อมารองรับไลฟ์สไตล์ของลูกค้า ตึกก่อนที่จะมา renovate เป็น CAFE VONDERVIC ก่อนหน้านี้จะเป็นที่อยู่อาศัย ซึ่งที่อยู่อาศัยนี้เนี่ยจะเป็นห้องที่อยู่ติดกับจิน VONDERVIC อยู่แล้ว คราวนี้เราก็มองว่าเมื่อเราได้พื้นที่มาตรงนี้เนี่ยเรากำลังมอง mood โดยรวมทั้ง 2 ตึกว่าจิน VONDERVIC น่าจะอยู่เคียงคู่กับ CAFE VONDERVIC ใน character ไหนได้บ้างจิน VONDERVIC จะมีความเป็น masculine หน่อย สีเขาจะเข้มๆขรึมๆพี่ก็เลยมองว่า CAFE VONDERVIC อาจจะให้ดูสว่าง soft ลงมานิดนึง ซึ่งก็สอดคล้องกับคอนเซปต์ที่เราวางไว้
และตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ CAFE VONDERVIC นั่นเองค่ะ รวมถึงตอนนี้คุณอิน interior designer จากบริษัท AOL Studio ได้มายืนอยู่กับเราแล้ว ซึ่งคุณอินก็คือคนที่ออกแบบภายในคาเฟ่มีไอเดียแล้วก็คอนเซปต์ยังไงบ้างคะ ดูแบบเก๋มาก
ตอนแรกที่ได้ brief มาครับก็คือทางเจ้าของอยากให้ที่เนี่ยมีความรู้สึกเป็นสถานที่ที่ดูดิบแต่เท่แต่ว่าก็ยังอยากมีบางมุมที่มีความ cozy อยู่
มันเลยเป็นเหตุผลที่มันจะมีบางตรงที่เหมือนแบบเป็นปูนเปลือยแล้วก็บางตรงจะเป็นไม้หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเลยค่ะ
ใช่ครับ อย่างพวกพื้นพวกปาเก้เงี้ยครับด้วยความที่ตึกเป็นตึกเก่าเราเห็นว่าพื้นปาเก้ของเดิมอ่ะสวยอยู่
ค่ะ ค่ะ อืม
ก็เลยมีวัสดุเดิมมาเจอกับวัสดุใหม่อย่างวัสดุเดิมก็จะมีพื้นปาเก้หรืออย่างฝ้าครับอันเนี้ยเป็นฝ้าเดิมแต่ว่าเราอ่ะให้ช่างอ่ะสกัดสีเดิมออกมันก็เลยได้เอฟเฟกต์ที่มันดูแบบ loft อย่างงี้
สกัดนี่คือหมายถึงแบบเหมือนขูดสีเดิมออกเนี่ย
ใช่ ใช่ใช่ขูดสีเดิมออกตรงอันเนี้ยมันจะเป็นคานเดิมแล้วช่างเขาจะแบบสกัดสกัดให้มันดูแตกอย่างหน้าร้านนะครับตอนที่เราเดินเข้ามาถ้าเราสังเกตดีๆจะเห็นผนังฝั่งหนึ่งเป็นปูนเปลือย
ค่ะ ค่ะ อืม
ปูนเปลือยมันจะไหลเข้ามาในร้านแล้วก็พื้นก็จะไหลเข้ามาในร้านคืออยากสร้างความรู้สึกให้คนที่เข้ามาในร้านครับรู้สึกว่าชั้นหนึ่งมันยังดูเป็น
ค่ะ
outdoor อยู่แล้วค่อยๆเดินขึ้นมาถึงจะเจอตัวเคาน์เตอร์กาแฟที่เป็นเริ่มตัวคาเฟ่แล้ว
อ่า แต่มีอีกหนึ่งเรื่องที่อยากรู้ค่ะเพราะว่าเมื่อกี้ตอนที่เดินเข้ามาแอบมองเห็นว่าข้างหน้ามันมองลงไปเห็นชั้นหนึ่งเลยค่ะ
อ่า ใช่ ใช่ครับคือเราอะตั้งใจอยากให้คนเดินเข้ามาในร้านครับไม่รู้สึกอึดอัดเราก็เลยเจาะพื้นของชั้นสอง
คือตั้งใจเจาะพื้นลงไปอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ครับเพื่อให้เดินเข้ามาแล้วความรู้สึกมันคือเชื่อมขึ้นมาจากชั้นบนให้มันรู้สึกโปร่งเพราะว่าตึกอะมันเป็นตึกยาวแล้วก็แคบเราก็เลยพยายามสร้าง
อืม อืม
บรรยากาศให้ข้างในอ่ะมันดูโปร่งขึ้น ข้างหน้าร้านกับข้างหลังร้านนะครับ เราพยายามเจาะให้แสงธรรมชาติเข้ามาให้เยอะที่สุด
ค่ะ อ
เพราะว่าแสงธรรมชาติอ่ะมันช่วยให้คาเฟ่มันดูแบบอบอุ่นดูน่าเข้ามานั่งครับ
ืม แปลว่าจริงๆแล้วตรงบริเวณที่เป็นหน้าต่างอะไรแบบนี้ก็คือเจาะใหม่หมดเลย
ใช่เราเจาะเพิ่ม อันเนี้ยคือได้ inspire มาจากว่าอยากให้หน้าต่างตัวเนี้ยมีความรู้สึกเหมือนอยู่ที่อพาร์ตเมนต์ในนิวยอร์กก็ทำความหนาของหน้าต่างอะให้มันหนาขึ้นมาหน่อย เราสามารถเอากาแฟมานั่งวางมานั่งจิบตรงริมหน้าต่างได้ครับ
ตรงโต๊ะตรงกลางตรงพรมอะไรเงี้ยคือให้ไออุ่นเหมือนแบบญี่ปุ่น
อันเนี้ยคือเราตั้งใจให้ตัวโต๊ะอะรู้สึกว่ามันยาว
อันนี้คือใครคิดเองหรือเปล่า
แล้วก็เวลาคนมานั่งอะปฏิสัมพันธ์พูดคุยกันได้
ก็คือเป็นโต๊ะที่เขามาจอยๆกันได้มานั่งรวมกันได้
ใช่
มาถึงชั้น3แล้วยังเป็นคอนเซปต์เหมือนเดิมไหมคะเพราะว่ายังมีพื้นเดิมอยู่เลยอะ
ใช่ ใช่ครับ ใช่ อันนี้เป็นพื้นเดิม แล้วก็ตัวหน้าต่างจะเห็นว่ามันใหญ่มากๆเลย เพราะเราตั้งใจอะอยากให้แดดส่องเข้ามาในร้าน แล้วก็เราโชคดีมากที่หน้าร้านอะมันมีต้นไม้ต้นใหญ่อยู่
อืม ค่ะ
แดดจัดๆอย่างเงี้ย เงามันจะส่องใบไม้เข้ามา โซนนี้ก็เลยแบบพิเศษขึ้นมาหน่อย
อย่างตัวพื้นของเราอะค่ะที่ไม่เปลี่ยนให้มันเหมือนกันนี่เพราะว่าตั้งใจจะแบ่งเป็นโซน
ใช่ครับก็คือเราจบพื้นปาเก้เดิมที่ตรงนี้เพื่อที่ให้ห้องนี้รู้สึกว่าเป็นห้องของมันเอง
ค่ะ
แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นอีกโซนหนึ่งไปเลย
พอไม่เจอแสงเนี่ยมันดูเหมือนมูดมันเปลี่ยนไปเลยนะคะ
ใช่ครับผม
อันนี้คือตั้งใจเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ แล้วก็อย่างตรงเนี้ยผนังตรงเนี้ยครับคือถ้าข้างหลังอ่ะจะเป็นบันได อันเนี้ยคือเราตั้งใจทำผนังให้สูงปิดเลย เพราะว่าด้วยพื้นที่มันแคบอะครับ เราอยากมีที่นั่งเยอะขึ้น
ค่ะ
แต่ว่าเวลาคนเดินขึ้นอย่างเงี้ยจะได้ไม่รบกวนคนที่นั่งโซนนี้
อืม
เราก็เลยทำผนังให้มันสูงถึงฝ้าไปเลย
แปลว่าตอนแรกมันไม่มิด
ใช่ครับ ตอนแรกจะเป็นบันไดเดิมที่มีแบบราวกันตกที่เป็นไม้โปร่งๆใช่
อ๋อเป็นตามภาษาตึกแถวที่เขาชอบเป็นกันแล้วก็ปิดให้มิดไปเลย
ใช่ใช่ใช่ครับอันนี้เราก็ปิดขึ้นมาใหม่
แต่ว่าจริงๆมันเป็นการหลอกมุมได้ดีมากนะคะมันดูไม่รู้แบบอุ๊ยมีบันไดซ่อนอยู่อะไรเงี้ยค่ะ
ใช่ใช่ครับ ใช่ใช่ครับผม
พอเข้ามาโซนนี้ก็คือที่ไม่พูดถึงไม่ได้คือแผ่นไม้อันนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ อย่างไม้ตัวเนี้ยครับ เราตั้งใจอยากจะหาอะไรที่มากัน space แต่ว่าไม่ได้ให้รู้สึกว่าทึบเกินไป เราก็เลยเอาแผ่นไม้แผ่นใหญ่อะมากัน
อืม
space เลย
แต่ว่าการที่หาแผ่นไม้ได้แบบเลเวลพอดีขนาดนี้นี่คือมันไม่ได้หาง่ายๆนะคะ
ใช่ครับ ใช่ <laughs> อันนี้ก็คือเจ้าของเก่งมากที่หาได้
<laughs> แต่ว่าตอนแรกคือที่คุณอินออกแบบมาก็คือตั้งใจให้มันมีแผ่นตรงนี้
ใช่ครับตั้งใจเป็นไม้แต่ว่าจริงๆ ถ้ามันสูงไม่พอเราก็จะก่อข้างล่างเพิ่ม แต่อันนี้เราโชคดีมากเลยที่ได้ขนาดที่ใหญ่
อ๋อ แปลว่าจริงๆแล้วไอเดียของเรามันก็ปรับเปลี่ยนไปตามวัสดุที่เราหาได้ด้วย
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับเพราะด้วยความที่มันเป็นวัสดุธรรมชาติบางทีเราแบบควบคุมมันไม่ได้ขนาดนั้น
ตั้งแต่เข้ามาในโซนเนี้ยไข่ก็ยังรู้สึกได้ถึงความแบบโปร่งเนาะเพราะว่ามันยังเป็นหน้าต่างใหญ่ๆ แล้วก็หน้าต่างแบบ feel นิวยอร์กเหมือนต่างประเทศเหมือนเดิม
ใช่อันเนี้ยเราโชคดีมากเลยที่ตรงเนี้ยตึกข้างๆเราไม่ได้ติดกับอีกฝั่งก็เลยเจาะเลยเพราะว่าเราอยากได้แสงธรรมชาติเข้ามาอยู่แล้ว
แล้วอย่างคอนเซปต์เฟอร์นิเจอร์อย่างเงี้ยค่ะ มันดูแตกต่างแต่ว่ามันเข้ากันแบบมากๆชั้นข้างล่างอ่ะไข่รู้สึกถึงความแบบมูจิ
ใช่ ใช่ครับ ครับผม
มีความมินิมอลนิดนึง แต่ว่าพอชั้นเนี้ยไข่รู้สึกว่ามันมีความเหมือนชนเผ่าหรืออะไรมากขึ้นอะไรเงี้ย
อ่าครับผม เป็นเพราะว่าพวกสไตล์เฟอร์นิเจอร์ที่ทางเจ้าของเลือกก็คือเหมือนตั้งใจที่จะแบบหาเฟอร์นิเจอร์หลายสไตล์แต่ว่าไม่ให้มันหลุดกันมาก
อืม อืม อืม
เฟอร์นิเจอร์ทั้งหมดในร้านเกิดจาก visual ที่ทางสถาปนิกทำมาก่อน เรามีการแบบปรับจูนแก้ไข ก็คราวนี้เนี่ยตึกเริ่มจะเป็นรูปเป็นร่าง พี่จำเป็นที่จะต้องสั่งเฟอร์นิเจอร์ ขั้นตอนนี้พี่ค่อนข้างสนุกแล้วก็ enjoy มาก เพราะว่า เหมือนเราได้เลือกช้อปปิ้งสิ่งที่เราอยากได้ จะมีเฟอร์นิเจอร์หลากหลายที่มานะครับ มีบางตัวซึ่งเราก็มีไอเดียตั้งแต่แรกอยู่แล้วว่าตัวนี้เรามองเขาว่าเราสามารถเอามาแบบปัดกวาดเช็ดถูอะไรยังไงได้บ้าง ก็จะได้เป็นเฟอร์นิเจอร์ไม้แล้วก็เป็นเบาะผ้า canvas มา เราก็มองว่าตัวนี้ถ้าเกิดเขาอยู่ในตึกนี้ ถ้าเขาใช้เป็นหนังที่มี grain หน่อยเขาน่าจะสวย ด้วยความที่เรามีbackground เป็นร้านตัดสูทการเย็บผ้าเย็บเครื่องหนัง การใช้จักรอุตสาหกรรมไม่ใช่เรื่องยากนะครับ เราก็เลยโอเคไป sourcing หนังมา แล้วก็มาให้ทางช่างเย็บเราตัดเย็บกลายมาเป็นเฟอร์นิเจอร์ชิ้นใหม่หน้าตาที่เรารู้สึกว่าตัวนี้บ่งบอก character ของเรามากยิ่งขึ้น มุมใหม่ในมุมมองของ CAFE VONDERVIC นะครับ จริงๆแล้วเราน่าจะเห็นคาเฟ่ในกรุงเทพมีค่อนข้างเยอะ บีบเข้ามาให้แคบขึ้น อารีก็จะเป็นหนึ่งในย่านที่มีคาเฟ่ค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเมื่อเราทำ CAFE VONDERVIC ที่แตกตัวมาจากร้านสูทเพื่อมาสร้างความเป็นไลฟ์สไตล์พี่ก็เลยมองว่าตัว CAFE VONDERVIC น่าจะสร้างมุมใหม่ในลักษณะของการเข้ามาอยู่ในอพาร์ตเมนต์ ที่ให้ character ของเมืองนอก เปิดมุมมองลักษณะนี้ให้กับลูกค้าที่เข้ามาเขาก็จะรู้สึกว่าเมื่อเข้ามาแล้ว รู้สึกสนุกกับการได้ไปนั่งตามโซนต่างๆ ที่เราดีไซน์ออกแบบไว้
ครับก็รู้สึกดีใจแล้วก็รู้สึกขอบคุณทางเจ้าของที่ได้ลอง
อืม อืม
ให้ทำที่นี่เพราะว่าอันนี้เป็นงานแรกเหมือนกันที่ได้ลอง renovate ตึกแถวให้เป็นคาเฟ่มันสนุกตรงที่แบบเราดูว่าเราได้ใช้ของอะไรที่มันมีอยู่แล้วเอามาปรับกับของที่เราทำขึ้นมาใหม่อันนี้ก็เป็นประสบการณ์ใหม่เหมือนกัน
อืมอืม อืม เพราะฉะนั้นไข่เชื่อค่ะว่าคุณผู้ชมทุกคนน่าจะได้ไอเดียเยอะมากๆ ในการเอาไปตกแต่งบ้านของตัวเองจาก CAFE VONDERVIC แห่งนี้นะคะ วันนี้ไข่ขอขอบคุณคุณอินมากๆจากบริษัท
ได้ครับผม
AOL Studio นั่นเองที่มาร่วมเปิดมุมใหม่กับเราในวันนี้ด้วย ขอบคุณนะคะ
ได้ครับขอบคุณครับ